ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวย และเบนเทนพารวยเนาะค่ะ พี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้อง เมื่อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดปู่กุดใหญ่เนาะค่ะมาตามโค้งสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้องฝากตอนพี่น้อง FC ว่าปู่สิมีแนวทางตัวเด็ดตัวดีตัวใดฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะก็เข้าไปกราบนมัสการปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ
เจริญพรลูก
ค่ะ
อันซุ่มสามตัวนี่เลขฟัน นี่ก็คาดออกมากันนี่ละกันแม่นกันได้กันได้กันรักนี่แม่นว่าล่ะ อ๋อพุทโธธโมถึงไหมแม่
โอ๊ย
ถึงแล้วปู
ตัวน้อย FC ได้เห็นหงมาในวันนี้เนาะ
เอาปากกานั้นมาผู้ที่เขียน
ตัว
ปากกาใหญ่บ่
ไหนปูเขียนให้
ปากกานี่ไง
ใช่ไหมมั้ง
ให้ย้ายไปวังหัน
เขามา
ลงออกจากบาท ตัวน้อยเขากล้องบ่เห็นดิ
แม่นปู
ตาบ่ดีปู FC ก็ได้คนไทยก็ตาบ่ดีคือกัน
ตาดีมันบ่เห็น ตาดีแต่ไม่เห็น เอาไปเลยแม่กู ฮะไม่ใช่พ่นสูงอะไรเหรอ พ่นสูงมัน ร้านก็ปิดแล้วดิ
อืม
ร้านเขาเข้า
มันกำลังระบาดหลาย
มันสงกรานต์เนาะ แล้วไผเป็นไผเลย
วันนี้ทั้งหาทั้งยางแห้งแต่ก็จะไปเล่นน้ำมาเนี่ยโอ้
<coughs> วันที่16 เมษา เอาไปหมดชุดมันนี่เนาะจังนั้น อันตั้งหากเนาะ
ค่ะ
5FC เขาเบิ่งบ่ทันซุ่มเบิ่งบ่ทัน นี่ที่ออกมานี่618
ค่ะ
เนี่ยมันมานี่ แล้วก็ แต่ว่าปูเลขปูมันเรียน2 กับ 6นี่ตัวนี้ก็มากอยู่นี่ นี่ มือมือนี่หู
มือมา
ที่16ตัวเนาะ
แม่นปู
นี่ตัวนึง เดี๋ยวขึ้นว่า
มันจะไปมันจะอยู่ติปู
มันจะอยู่หรือมันจะไป จะเป็นยังไง382ก็งามงามดิเข้ากันกับนี่พวกนี้ตัวนี้ก็ได้นี่
15ก็สิมาปูแบบมันปฏิหารย์หลายๆอย่างตัว
ที่วันออกยากแม่15บ่เคยเห็นออก
แต่ว่านี่ล่ะเพราะว่าเมื่อนั้นเมื่อวานนี้ไปย่ำอยู่ศาลใหญ่ปู่อือลือเข้าไหม
ที่
อันลูกว่าถ้า15สิอยู่นี่ขอพ่อพิบูลเฮาก่อนปู่ขอพ่อพิบูลก็ได้15
นั่น
เอาไปใส่อีกก็สั้นออกมาก็ได้15
เนี่ย
บัดนี้ไปปู่อือลือก็เลยว่าถ้าสิ ไปดอนหมอทองหันได้21มันบ่ปู่ ก็เลยว่าบัดนี้ถ้าระหว่าง21นี่21กับ15นี่ไผสิอยู่ให้ย่ำให้ลูกเด้อว่าซั่น บัดนี้พ่อนก็ไปนั่งอยู่แล้วก็มี FC ผู้นึงก็ไปนั่งพร้อมกันเขย่าเขย่าตกแปกออกมา15ผู้นั่งอยู่นำกันก็ได้15แม่ปู่
บ่มาโดนแล้วดิเลย
นะ
บ่มาโดน
จังว่าโอ้
นี่ บ่มาโดนแล้วดิ
บัดนี้มาเห็นของปู่15อยู่บัดนี้ห้วย
เอา
จวดจัดแล้วบ่ปู่
15ก็15ให้เขาตัว
ค่ะ
คะแนนเสียงมันมาหลายเหรอ
ค่ะ
เอา เอาตัวนี้ใส่กับตัวนี้ ตัวฝัน
ค่ะ
ฝัน เขามาบอก368เด้อหลวงปู่ว่าซั่น
โอ้อันนั้นฝันแม่นบ่ปู่
ฝันมันฝันมาเข้ากับตัวนี้นี่ จันดีอย่างนี้
ค่ะ
นี่ตอนนั้นละ ถ้าลูกก็ได้เอา
ค่ะ
หมานกับหมานโชคกับโชคทรบาลนี่
เอ้ยวันนี้เราบัด <laughs> หอยปีใหม่ไทยเขาแล้วแล้วสิบ่โชคอยู่บ่เนาะปู่
โชคโชคโชคเฮงเฮงเฮงเอาลูกหลาน FC เอาพิจารณา
ค่ะ
15เพิ่นว่าเพิ่นไปหาปู่ทางคนมามันก็
มาตรงกันกับของปู่ทาง
ตรงมันสิว่านั่นระบบบันเพิ่นว่าเอากับสูตรฝันปูอยู่คือกันล่ะนี่เขาเจ้ามาถวายพระมื้อเช้านี่แล้วนั่นล่ะโว้นี่ไหมล่ะ ว่า
<laughs>
FC เขาฟัง
ไอ้ตะพูว่าเก่งๆเลยนี่ปู่มา
ว่าล่ะ
ค่ะเลขสี่ทิศเนาะค่ะของปู่เฮา
เลขหยังก็ไล่ไป
เลขสี่ทิศก็มี82มี93มี15 40ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะวันนี้ปู่ก็มาจับคู่ให้นะคะพี่น้องจับคู่ก็สิมี15 82 68ค่ะวันนี้เลขฝันปู่
นี่
เลขฝันปู่นี่ ปู่อันนี้เป็นพุ่มหรือว่า
เป็นแม่ยิ่ง
เป็นแม่ยิ่ง
มาบอก
มาบอก368เลยบอกปู่
มันมาเข้าเลขตัวนี้อีก
กับ168
มาเข้าเลขสูตรนำ
โอ้68เนี่ยเนาะปู่เนาะ
มันตัวเดียวกันแต่พิจารณาลอยนะ
ส่วนกับตัวนี้ก็สิตัวอันตรายอีกตัวหนึ่งเนาะปู่
ยังว่าให้ FC พิจารณาเอาด้วย
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ
ชอบก็จัดไปเลยตัวนี้ก็งามเหมือนกันนี่
ค่ะ สำหรับสูตรสามตัวนี่พี่น้องท่านใดสิมักคู่ใดก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะส่วนมากของปู่ลางเทื่อก็เข้าตรงลางเทื่อก็เข้าโตดเนาะปู่เนาะ
ที่ละ นี่มันสิมีอยู่จังซี่ละ
แต่อัน506นี่ก็ขีดเส้นใต้นี่ก็แสดงว่าเด่นมันบ่ปู่
มาได้
มาได้
อันเลขระวัง
เลขระวังอ๋อระวัง
ระวัง เลขระวังบ่เด่น82กับเขากับตัวนี้ นี่เนาะนี่
ค่ะ
382 168มากับมาเข้ากับเลขฝัน
ค่ะ
อันนี้
168มันเป็นตัวเก่าติปู่
ฮะ
มันไปชนกับตัวเก่ามันบ่ปู่
มันมาตรงกันกับตัวนี้ ปู่ฝันมันฝันเขามาบอกตัวนี้อันนี้ ลักลอยมัน จังซั่นมาจังไดของเฮาจังได๋ พิจารณาเบิ่ง15นี่แม่พรเน้นเพิ่นว่าเพิ่นไป อธิษฐานจิต น้ำปู
ตรงกัน ตรงกันกับทั้งพ่อพี่บุญตรงกันกับทั้งปู่อือลือ
พี่บุญเฮา
คนโปรดคนขายเนาะแนวทางเนาะปู่เนาะ
เพิ่นไปเขย่าเซียมซี่เพิ่นว่า ออกมา15สองเที่ยวว่าซั่น นะไปพิจารณาเบิ่งหามันสวกใส่เที่ยวสงกรานต์ ปีใหม่
น้ำพังน้ำมันก็จังแพงๆกูเอ้ย
น้ำมันก็ยังแพงอิหยังก็แพงมัน
เฮ็ดคลิปเฮ็ดข่าวก็
ความหวังของเฮาก็กระบองแลกสร้าง
แพงแต่เงินเติมน้ำมันนี่ล่ะปู่กินมาม่าไปก่อนได้อเด้อ
สู้ไป
พากันประหยัดไว้ก่อน
ประหยัดไว้สักวันช่วงนี้ ทั้งโรคกันนี้ก็ระบาด
แม่นปู่ไปไสมาไสก็ไปยากมายาก
อาศัยแต่วัคซีน
ค่ะ เอาบัดนี้ปู่ก็สิ
เห็นแล้วที่ FC
ค่ะ
ครบไป
ค่ะ19 นาทีสิเว้าเอาก็ได้ปู่
นั่นละเอารวดลูกบัดนี้เอาพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
ใส่หาตัวใดมันก็เน้นเข้าตัวตัวใด มีลูกเน้นลูก
บัดนี้สี่หางนี่ปู่สามหางนี่ปู่มักตัวใดสองตัว
นะ
มักหนึ่งหางนำกันบ่ปู่
มาคือกันแล้ว
นานสาธุ
ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็ได้
ปู่มัก15เน้นไปที่15
โอ้แต่ว่ามันแปลกเลยเด้อปู่จังใดก็แปลกเข้าไปมันบ่มาก็เป็นแปลกๆอยู่ ไปเสี่ยงใส่ก็ได้แต่ 15
บ่แน่มันบ่แน่กันหนึ่งก็ได้เนาะ แล้วแล้วบ่ซุ่ม
ห้าสูบห้าหมา
ฟ้องแล้วแล้ว
ค่ะ เอาบัดนี้ทางทีมงานทางช่องก็ขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะแบ่งปันแนวทางให้ลูกให้หลานค่ะปู่ค่ะ
เจริญพร
ค่ะ
เฮงเฮงรวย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 ปังปัง
สาธุสาธุ
ปีใหม่เอาไปด้วย
ค่ะ
เนี่ยนั่นละเอาพอ
ค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อนี่ค่ะก็เป็นโค้งสุดท้ายของปู่กุดใหญ่เนาะค่ะปู่ก็ได้ฟันธงให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้ผู้ละใบสองใบเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปู่ก็ให้เป็นแนวทางแอดก็เป็นผู้นำเสนอเนาะค่ะหวยมันก็มีเข้ามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะก่อนจะลงทุนก็วิเคราะห์เบิ่งดีๆมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องคองพารวยและเบนเทนพารวยเนาะค่ะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆเนาะค่ะพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ